อยู่ดีๆ ก็ถูกโยงเฉยเลยพี่น้องคะสำหรับบอสแพรว แพรวพราวแสงทองหมอลำซิ่งชื่อดัง ต่อให้ไม่ทำอะไรอยู่เฉยๆ ก็มักจะถูกโยงถูกดึงนะคะ ให้ลากเข้าไปคาบเกี่ยวกับประเด็นดราม่าอีกจนได้ เพราะเมื่ออดีตสามีอย่างบอสบิ๊ก บิ๊กทิติวุฒิวารุณหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กลับบ้านที่จังหวัดยโสธร ซึ่งบ้านหลังนี้หลายๆ คนจะทราบกันดีว่าบ้านที่จังหวัดยโสธรนั้น เคยเป็นบ้านที่ทั้งสองคนนะคะ ที่ทั้งคู่ระหว่างบอสแพรวกับบอสบิ๊กเนี่ยสร้างร่วมกันมา ตั้งแต่ครั้งที่ทั้งสองคนยังคบหากันอยู่ แต่ณปัจจุบันนี้ต่างคนต่างแยกย้ายต่างไปเติบโตแล้ว ซึ่งบ้านหลังนี้รวมไปถึงโกดังนะเป็นชื่อของบอสบิ๊กนะคะ และครั้งนี้บอสบิ๊กเองก็ไม่ได้กลับไปบ้านหลังนี้นาน อยากจะกลับไปเยี่ยมบ้านหลังนี้อีกสักครั้ง แต่อยู่ๆนะคะก็มีบางคนเนี่ยค่ะหรือว่าชาวเน็ตบางคนเนี่ยตั้งคำถามหรือว่าสร้างประเด็นดราม่าเกิดขึ้นนะคะ บอกว่าแพรวพราวแสงทองกีดกัน สั่งห้ามไม่อยากให้บอสบิ๊กนะคะ กลับไปบ้านหลังนี้ รวมไปถึงบอสบิ๊กเองก็เจอดราม่าเช่นเดียวกันค่ะว่ากลับไปบ้านหลังนี้เนี่ยเพราะอะไรจุดประสงค์ที่แท้จริงคืออะไร ไปซ้ำเติมใครหรือเปล่า หรือว่ายังห่วงหาอาทรยังคิดถึงใครอยู่พี่น้องคะบอสแพรวเองก็ได้งัดหลักฐานขึ้นมาทันทีค่ะ ว่าตนเองนั้นไม่เคยสั่งห้ามไม่เคยกีดกันหรือไม่เคยคิดเลยว่านะคะ ตนเองนั้นไม่อยากให้บอสบิ๊กเนี่ยกลับบ้านหลังนี้อะพร้อมหลักฐานชิ้นนี้พี่น้องคะบอสแพรวแพรวพราวแสงทองได้โพสต์ผ่านสื่อโซเชียลภัทรนันทศรักษาเอาไว้แบบนี้ว่า คืออะไรก่อนอย่าโยงค่ะ ปกติไม่เคยมีปัญหาเรื่องบ้านยโสธรแล้ว พวกเม้นสนุกปากสติค่ะ เอาหลักฐานมาที่ว่าฉันห้ามไม่ให้ไป เฮ้อ สติ สติ ต่างคนต่างอยู่ต่างทำมาหากินเนาะ คุยแค่เรื่องลูกหรือธุระที่จำเป็น อย่าหาแนวว่าวหลายเถาะขอร้องละ พร้อมกับแชทนะคะ ที่ตนเองนั้นได้มีการพูดคุยกับอดีตสามีอย่างบอสบิ๊ก โดยนะคะบอสบิ๊กทักไปหาทางด้านแม่แพรวบอกว่า วันที่ 31 มกราคมจะมีงานเลี้ยงที่ร้านหน้าบ้านยโสธรนะจ๊ะ ทีมงานโตเกียวมิวสิกจะจัดงานเลี้ยงที่บ้านจ้ากลางวันจ้ะแม่แพรวก็ได้ตอบบอกว่า โอเค แม่มีงานที่กทม บอสบิ๊กตอบกลับว่าจึงเรียนแจ้งไว้เพื่อทราบค่ะ น่าจะเป็นอาหารและสังสรรค์ง่ายๆค่ะ ที่หลังสระว่ายน้ำและลานหน้าบ้านค่ะ บอสแพรวบอกว่า จ้าตามสบายเลยค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร happy นะคะ พี่น้องคะตรงไหนที่เขากีดกันตรงไหนที่เขาสั่งห้าม ตรงไหนที่เขาไม่อยากให้ไปซึ่ง แชทนี้ก็เป็นคำตอบแล้วค่ะว่าบอสแพลเองไม่เคยกีดกันหรือว่าสั่งห้ามนะคะบอสบิ๊กเนี่ยจะไปเยี่ยมบ้านหลังนี้เมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้เพราะยังไงกรรมสิทธิ์ทุกอย่างนะคะก็เป็นของบอสบิ๊กอยู่แล้วซึ่งทั้งสองคนเนี่ยต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ต่างแยกย้ายทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีเท่านั้นต่างคนต่างทำมาหากินไม่ได้คิดอะไรแล้วเนาะพี่น้องคะก็สำหรับบางคนแล้วพี่น้องคะก็อย่าพยายามโยงสร้างประเด็นดราม่าอีกเลยเนาะเพราะว่าอย่างที่ว่าเลยเนาะต่างคนต่างทำงานต่างหน้าที่บอสบิ๊กเองกลับไปบ้านหลังนี้ก็อยากจะกลับไปเยี่ยมบ้าน บ้านตนเองสร้างมาก็มูลค่าหลายล้านก็อยากจะไปเยี่ยมว่าเป็นยังไงบ้างนะคะมีมดมีปวกอะไรขึ้นไหมแค่นั้นเองไม่ได้ต้องการจะไปซ้ำเติมใครหรือจะอะไรให้ใครหรอกเพราะต่างคนเขาต่าง move on แล้วต่างทำงานต่างหน้าที่กันไปแล้วไม่ได้คิดอะไรเนี่ยพี่น้องคะบางคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ในไลฟ์ของแม่แพรวด้วยนะถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นแม่แพรวก็ไลฟ์นะคะฟาดเดือดกลางไลฟ์เลยทันทีว่าตนเองนั้นนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับประเด็นนี้มาฟังทางด้านไลฟ์ของแม่แพรวกันค่ะ
หมายถึงว่าทีมงานที่มาอยู่นี่แหละเลือกที่จะอยู่กับหนูแล้ว ในขณะที่หนูยังตั้งมั่นที่หนูจะทำองค์กรนี้ต่อไป บ่มีเงียบเหงา ไม่มีเงียบเหงา มีงานให้ทำตลอด เราอย่าไปให้ค่าคนที่แบบถูกต้องแล้วถ้าใครแบบ แหวน <laughs> หนูซื้อเองค่ะ หนูซื้อเองเนาะ ซื้อนานมากแล้วตัวเนี้ย เป็นแหวนเพชรวงแรกที่หนูซื้อเอง สบู่กับเขาบ้านคัดอยู่นี่ บล็อกออกไอ้พวกไหนที่มันคอมเมนต์ ไม่สร้างสรรค์ โฟกัสแต่สิ่งที่ดี โอ้ยแหวนหนูซื้อเองเนาะแต่ว่านิ้วนางข้างซ้าย ยังรอแบบ ยังรออยู่เนาะ เก็บเงินซื้อแหวนเพชร แม่นจ้าอยากให้ทุกคนสบายใจสบายใจ เอาไม่ใช่เฉพาะแบบ ทีมงานและองค์กรเดียว แฟนคลับก็เช่นเดียวกันแพรอยากให้ทุกคนสบายใจ อยากให้ทุกคนสบายใจให้ทุกคนมั่นใจ ในตัวหนูว่าหนูจัดการชีวิตของหนูได้ปัญหาของหนูได้แค่ทุกคนไม่ไปไหนจับมืออยู่ตรงนี้ support อยู่ตรงนี้ให้กำลังใจกันอยู่ตรงนี้ก็พอแล้ว แค่นั้นล่ะพี่น้อง มันไม่มีใครที่จะ สามารถลงไปแก้ปัญหาแทนใครได้หรือตัดสินใจแทนใครได้ แต่สิ่งสำคัญนั่นก็คือกำลังใจที่มีให้กันแค่นั้น อยู่เคียงข้างกัน พูดได้คำเดียวรักรักรักขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สู้ๆครับทำงานก่อนครับนางเอกสู้ๆครับ ตั้งใจทำงานเด้อ ทำงานเนี่ย เข้ารายการยังมาแอบดูไลฟ์สดเนี่ยพระเอกเนี่ย ขอบคุณนะคะ ถามทุกคนในวงได้ <laughs> ทุกคนเชื่อป่าว่าคนที่อยู่นี่ คนที่อยู่นี่แล้ววันหนึ่งเขาไม่ได้อยู่ เขาออกไปข้างนอกหรืออะไรก็ตาม ทุกคนหนูกล้าบอกได้เต็มปากเลยเขาไปถามเลยว่า อยู่กับแพรวพราวแล้วเป็นยังไง อยู่กับหนูแล้วเป็นยังไงหนูไม่เคยเอาเปรียบใครสิ่งที่หนูมั่นใจคือหนูไม่เคยเอาเปรียบใคร เขาทำมาหากินเขา บ่รู้อะมีแต่ความจริงใจให้ทุกคน อย่าฝากไม่ครูเด้ออยู่กับลูกอยู่อย่างนี้ล่ะค่ะอยู่อย่างนี้แหละ กับพระเอกก็คือเราก็ร่วมงานกันเราโฟกัสที่งานแล้วเรามีความสุขกับการทำงานแค่นั้นเรื่องอนาคตมันไม่มีใครรู้ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ณปัจจุบันก็คือ เท่ากับมีความสุขในจุดที่เราอยู่ แฟนคลับก็ happy มีความสุข ทุกคนรักสนับสนุน เท่ากับมีความสุข เรามีหน้าที่ทำงานทำผลงาน ทำยังไงก็ได้ให้แฟนคลับ ได้ดูผลงานได้มีความสุขกับผลงานแค่นั้น เรื่องชีวิตส่วนตัวมันไม่มีผู้ใดไปลิขิตผู้ใดได้ดอกพี่น้อง มันไม่มีใครไปลิขิตใครได้หรอกว่า อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้ห้ามอย่างนั้นอย่างนี้มันห้ามไปบ่ได้แม้แต่ตัวเขาเองมาเดือเขาก็ห้ามเจ้าของบ่ได้คือกัน อะไร
ทางร้านไม่ตอบอ่ะเขาก็เลยลงออเดอร์ไม่ได้อะ
อ้าว
ไม่ต้องเอาหรอก แมน เขาไม่ลงออเดอร์เพราะตอบแบบ
น้องมันกระจายของออกบ่ได้
เขาจะได้ ใช่เขาก็จ่ายของออกไม่ได้
เอาโทรศัพท์มานี่
โทรหลายรอบแล้วเนี่ย
โทษหลายสายแล้ว
งง
น้องมันจะตอกของออกครับบ่ได้เพราะว่ามันบ่ได้แม่นเจ้าของ
ไม่นะก็แจ้งนางไปแล้วนะ
ชุดสีเทาน่ะชุดเดียวที่เห็นราคาตอน
ที่เห็นรหัสคือชุดสีเทาเหรอ
แม่นแต่ว่าเอาออกบ่ได้คือเก่าเพราะว่าเขาบ่ได้ส่งยืนยันมาให้ว่าเอาของออก
เอา แล้วต้องรออย่างนี้เหรอ
ใช่มันต้องรอมันตอบตรงเนี้ยถึงจะรับได้
โอ้ย พี่ถึงคลังแจ้งกับพนักงานเลยว่าเป็นลูกค้าของทางร้านบีแดนมาดูชุดนะคะ นั่นก็บอกอย่างนี้นะ ให้เขาอ่านหน่อยแม่นบอก
ฮะ
ให้เขาอ่านแล้วใช่ไหม
มันมีหละมันมีเคสของสิล่ะส่วนหนึ่งเขาจะเอากับถือดา
เอาเหรอ
เนี่ย
ก็จะถูกด่าอะไรหรอก็มาซื้อแล้วก็เอาเงินจ่ายอยู่แล้ว
ซุ่มนี่มันก็บอกบ่ได้เพราะว่าซุ่มนี่เขาเป็นแค่พนักงาน
โอ้ยกูสิได้ใส่บ่สุดกูขี่มาตั้งว่า40
ใส่เบิ่งกันนะ
นาที
แบบนี้เลย แบบที่เขาบอกขึ้นเลย แบบเดียวกันเลยก่อยมาดูชุดเพื่อนเลย เหมือนกันเลยน้อง เขาก็บอกว่าให้มาดูชุดเหมือนกัน